ใครใช้ร่มเดียวกูเลยเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยเชี่ยไม่ถึงไม่ถึงกูไม่ถึงกูเกือบไม่ถึง
กูชอบลงมาเก็บข้างล่าง
มีคนลงอีกปะ
ไม่รู้ว่ะ
ไอสัตว์กูเล่นอย่างกับสเกลเลยไอ้เหี้ย ถือของแต่ละอย่าง
บ่นอะไรวะ ขี้บ่นว่ะเพื่อน
ปืนผมอยู่ไหนหมดเนี่ย
ใกล้ๆเราเลยนี่ว่ะ first blood อะ
เหี้ยปอแน่เลย
กูอะกูกูโดน
เปล่ากูยิงพอดี
first
ไม่ใช่เหรอ เอ้าเหรอมึงยิงเหรอ
กูยิงปืนพอดีแล้วมันก็พูด first blood พอดีไม่ได้ไกลอ่ะ
โอ้ยอีดอก
ยิงหมดแม็กพอดีอ่ะ first blood ทั้งที่ไม่เกี่ยวกูเลย
ไอ้ไอ้บิ๊กบอกว่าโดดร่มพร้อม
มีคนลงตรงกูบอกว่า
พร้อมเฮ้ย พร้อมฆ่าแล้วมึง
ใครมันบินจังเลยวะ
กูจะแบกหนังสือเนี่ย
ผมยิงไปแล้วหนึ่งนะ
ผมยิงไปแล้วสอง
สาม
มึงต้องนับต่อกันดิไอ้เหี้ย
กูยิงไปแล้วสามไง
ยิงไปสอง อ่ะเปิดแล้วมั้งเนี่ย ยังไอ้ฝัดแสดงว่าไม่ใช่แล้ว
ผมยิงอ่ะสองตัวเองตอนนี้
กูยิงไปสอง
กูยิงหนึ่งแล้ว อ้าวเปิดแล้วนี่
ยิงไปสาม
หัวโคยไอหัวโคยจริงแม่ผมยิงไปหนึ่งแล้วสัตว์
ผมยิงไปสามแล้ว
ไม่ก็เมื่อกี้กูยิงหนึ่งไงแล้วกูยิงอีกหนึ่งไงกูยิงยิงไปหนึ่ง
ร้อยเมตรชายครับ
เปิดยังอ่ะ
เปิดแล้ว
โอ้ขนาดได้ของดียังตายก่อนเลยเหี้ยไปเถอะ
เออ
อะไรนะ
นาตาชัยเลิกเถอะ
พวกมึงตายก่อนกูอีก
ได้ของดียังตายก่อนเลย
อะไรนาตาชัยมึงอ่ะไม่มึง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 ไม่อยู่ไม่อยู่ในไฟแล้วบอกเพื่อนตายก่อนไม่ได้
ไปยิงบนหลังคาให้มันยิงหลังเล่นนี่เหี้ย
ไม่อยู่ในไฟห่าอะไร
ปีนบนหลังคาให้ตายก่อนเล่นว่าโอ้ไปทำไม
พวกข่วย
พูดคำหยาบอีกแล้วนาตาชัย
กูกลัวกลัวกลัวกูกลัวกลัวกลัว
คนอย่างพวกคุณต้องโดนด่า
ออก กูรอพวกมึงกูไม่ต้องเล่นอะไรเหี้ยไปท่องโลกด้วย
อะไรนะ
โลก ไอ้บิ๊กบอกพร้อมแล้วว่าออกออกออกให้บิ๊กเล่น
โอ้อีเหี้ย
คนนี้เข้า ผมจะไปตะเวนฆ่าให้ทั่วแมปเลยนะ พวกคุณต้องห่วงผม
ไม่ต้องห่วงฉัน ก็คือ ฉันเช้าแล้ว
ไอสัตว์กูกลับไงไอ้เหี้ยยิงกับพ่อมึงเหรอ
เพื่อนชอบหนีไปคนเดียว
เหี้ยแล้วมอไซค์กูไม่มีกูกลับไง ยิงมันอยากให้กูตายอ่ะ
เป็นห่วงเพื่อน
อื้อหือ
อื
นั่ง
ม
ไม่ตูดแต่กูบอกเลยถ้านั่งสภาพนี้
ใครขับมอเตอร์ไซค์วะ
ไอ้จริง สนุกอยู่เอ้ยเอาเหี้ย
เอ้ย
โอ้ยเหี้ยแล้วมึงไปยิงมันทำไม
ไอ้
เหี้ย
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 คน
ไอ้เหี้ยใครอ่ะ
คนเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยนัดไอ้เหี้ยนัด
ไอ้สัตว์ใครยิง
ไอ้เหี้ยนัดยิงบาซูก้าใส่มึง โคตรเหี้ยเลย
พวกมึงมีไหม
แม่งถามกูว่าใครขี่
ไอสัตว์
สนุก
ขึ้น
มอไซค์มันถามกูว่าใครขี่มอไซค์แม่งยิงเลย
ขึ้นด้วยนะ
ไอ้เหี้ยปอยิงมอไซค์กูเหลือเลือดไฟลุกอะแล้วมึงก็มายิงแล้วมันระเบิดต่อไอ้สัตว์เอ้ยพวกมึงแม่งเหี้ยจริง
มันขึ้นด้วยนะคุณคุณน็อกคุณน็อกเลยด้วยบาซูก้าไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลย
พวกทีมเดียวกันขึ้นด้วยวะ
เออ
ใครขับรถวะ
พออะไรไอ้สัตว์ จะยิงทุกอย่างไงวะ มึงโกรธใครมาเนี่ย
อ่ะ มีปืนก็ต้องยิงไอ้สัตว์ เฮ้ยคนคนคน
เฮ้ยมีคนมีคนตรงกู
อยู่ในอาคารเหรอหรืออะไร
เฮ้ยคน
ตายละ
ในอาคารเหรอหรืออะไร
ตายแล้วตายแล้วมันโดนเลเซอร์กู โอ้ยมันตายแล้วเพื่อน
sniper ดีป่ะวะ sniper สนุกกว่า
อืม ไม่มีฮอสักลำเหรอวะอืม
ไม่มีได้ไงเวอร์
มีไม่ใช่เหรอ
ไม่หมายถึงไม่มีฮอให้กูยิงเลยเหรอ
คนที่
อ๋อไม่ขอให้ยิง
เมื่อกี้มึงยิงแล้วไงเมื่อกี้มึงยิงไปลำหนึ่งอ่ะปุ้งมึงต้องมึงลงไปชุบ
ฮะ ลองลองลอง test ดูเมื่อกี้
เทสพอ
อ่ะมันไม่ขึ้นเหรอตอนขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ
ไอ้ห่ากูว่าใครยิงกูไอ้สัตว์
<laughs> น็อก
เร็วมากเขาแบบตีดมันก็โดดบึ้มเลย แบบใกล้ๆเลยอะแบบคน
คุณน็อก
เฮ้ยเออเจเจ
คนยิงกูต้องอยู่ใกล้ๆกูมากอะ เออ
มันอยู่บนดาดฟ้าเนี่ยมันยิงมึง
เขาบอกว่า
ทำไมมัน ทำไมมันใกล้ขนาดนั้นวะแบบกูไม่ทันลงเลย
คุณน็อก
คุณน็อกเพื่อนตัวเอง
โดมายเอ้ยโดมาวาชิ
<laughs> คุณน็อกคุณน็อก
ด้วยบาสุก้าด้วย
น็อกเพื่อนตัวเอง
ด้วยเนี่ยและชื่อมันอ่ะเออไอ้เหี้ย
ภูมิใจมากไหมหน้าเหี้ย
คนเหี้ยเลยกูกะยิงแบบให้สะกิดสะกิดไอ้เหี้ยน็อกเลยไอ้สัตว์
ก็มันยิงจนแบบมันระเบิดจะระเบิดแล้ว
กูอีกแล้วเหรอ่ะกูผิด
เหี้ยเลย
กูผิดเหรอเนี่ย
เออยิงจนควันไฟลุกอะกะว่าขี่กลับกลับมาหาเพื่อนพอ
อืมกูเล็งผิดเองแหละจริงๆแล้วอืม
แต่ไม่เฮียตรงที่มันถามว่าใครขับใครขับรถ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยคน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 
เฮ้ยคนนายคนคนนาย
เรียบร้อยไปดิ
บอทปะวะไปหาคนเก่งๆสู้ดูอะเพื่อน
ทำไมกูไม่เจอใครเลยวะเพื่อน
ทำไมกูรู้สึกว่า
ไปหาอัปเกรดกัน
ไปดิ
ไปดิ
เอ๊ะ
เอาไอ้เฮียตก
มีคนบินวะ
เฮ้ยมีคน
ตรงไหน
ตรงไหน
ตรงกูเนี่ยตรงกูเนี่ย ชั้นสองชั้นสามชั้นหนึ่งอะไรสักอย่างอะ
นี่เจอแล้วมันโดนเลเซอร์กูอยู่ ตาย
เฮียปอไม่อยากไปไหนละอยู่นี่ได้คิวเยอะ
มีอีกปะ
อยู่เนี่ยผมได้คิวเยอะนะเพราะว่า
ใช่ไอสัตว์ เล่นเลเซอร์เล่นเลเซอร์ตรงเนี้ยโคตรโคตรโกงไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเจอหมี
มึงยิงใครเนี่ย
ยิงหมี
หมี
เข้าวงกันไหมเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยวงมาแล้ววงมาแล้ว เฮ้ยฮอไม่มีเลยเหรอ
มีไม่เจอเลยแต่มีรถอยู่ข้างล่างคันหนึ่งเอารถปะล่ะ
ให้ระเบิดอีกป่ะ
กูบินไปดีกว่า ไอ้เหี้ย
อ้าวเพื่อนไม่ไปอ่ะ
ไปดิ
อยากบินแบบนั้น
ข้ามไปฝั่งโน้นเลย
บีบขับไปเลยกูตามไป เอาเอาบาซูก้ายิงรถมันดิ
เฮ้ยอัปเกรดอัปเกรด
ยิงใคร
อัปเกรดเพื่อนอัปเกรด
บาซูก้ายิงรถแม่งไอ้เหี้ยปอ
ผมหลบทันหลบทันไม่ไม่โดนเนี่ยเมื่อไหร่ผมว่าผมหลบทัน โถเพื่อน
นี่มึงยิงจริงเว้ย
เขาคง เขาคงมองกันอะมึงเล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ยพวกนี้เนี่ย
คนที่อะไรยิงเพื่อนกันเอง
มือมันลั่นมือมันลั่น มีคนว่ะ
มือพี่ลั่นไปเองเฮ้อเออ
ใครยิงกันเสียงดังปงปังปงปัง
เรียบร้อยน็อก
มึงเหรอเฮ้ยมีคนตรงกูโอ้กูโดนยิงเพื่อน
เจอ
โอ้เอาอีกแล้วไอ้เหี้ย
สวนมันเลยจังหวะเนี้ย ไอ้เหี้ยจังหวะนี้ก็ไม่ยิงมันเนาะ
กู เปล่ากูถือ sniper อยู่กูเปลี่ยนไม่ทัน
รถสามกูแน่นอน
เฮ้ยมีคนหนึ่งว่ะเจอ
ไอ้เหี้ยพวกมึงนี่ขยันโดนยิงจริงอะ
บอมกากอย่าถือสามเลยเฮียมัน
นี่ผมใช้เลือดน้อยสุดเล่นนะ
หัดเล่น เล่น อาร์ วี ก็ไม่ได้ดี
เฮ้ยผมลงแข่งแล้วนะ คุณอย่ามาดูถูกผม
ทำไมไม่มีใครใช้ฮอเลยวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่เป็นเหี้ยอะไรกับฮอ
กูสาว อาร์ พี จี มา
เติมแก๊สเหรอ
นี่ทีป่ะ
เฮ้ย
ไปมีบินผมอยากรอด
What the fuck?
ที่ไหนเนี่ย
กูมาอัปเกรดเฉย
ตรงนู้นมี airdrop ครับ
Tank has been delivered.
พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่บนหลังคา ได้ยินเสียง sniper ดังมากน่าจะเป็นอีปี
The revived flight will arrive in one minute.
ไอ้เหี้ยเอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลย
มึงอยู่ไหนกันอะเฮ้ยเราอยู่กันคนละยอดเลยเหรออย่างเท่
เออ
แต่คือถ้าตาย
ไอ้เหี้ยปวดขาเนี่ย
ก็คือตายก็คือจบนะก็คือไม่สามารถการชุบกันได้นะ ไม่ไม่มีคนเลย
ไม่เห็นใครเลยวะ
มึงเห็นเหรอวะมึงเห็นคนปะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นใครเลย
Half of the teams are eliminated.
โอ้สามทุ่มสามทุ่มจะครึ่งแล้วต้องไปอ่านหนังสือแล้วเพื่อน
มึงไม่อ่านไปเล่นไป
ไอสัตว์ไม่เห็นคนเลย
แม่งเหลืออีกต้องยี่สิบเจ็ดคนนะ โดยที่เราไม่เห็นใครเลย
อืมเราต้องเข้าวง
ไกลปะ
โอ้โหเอาฮอปาแววแทงด้วยเหรอนะอยากได้แทงว่ะ
เดี๋ยวกู เดี๋ยวกูตั้งไอ้นี่ไว้บนยอดนี้แล้วกันนะ
เออเดี๋ยวกูไปเอาด้วย
ไอสัตว์
เฮ้ยเหมือนมีคนบินมา เห็นเงาคนอ่ะ
จริงเหรอ
เออเห็นเงาเห็นเงาผ่านหัวไปเป็นเงาคนบินอ่ะ
Airdrop has been delivered.
เฮ้ยบินบนนี้หรือเปล่า บินเข้าวงบนนี้หรือเปล่า กูจะเรียกบนนี้เลย
Chip terminal is almost ready.
เออเออเรียกเลยเรียกเลยเดี๋ยวบิน ลงไป
ไหนดิ
ไหนวะ
Revived flight will arrive.
ลงตรงไหนจะ ปลอดภัยวะ
The safe zone is collapsing.
สูงสูงดิสูงสูง
เข้าวงนะเข้าวงนะ
สูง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  สูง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  กูได้เท่านี้แหละเพื่อน
เฮ้ยบนนี้มีคนขึ้นมาแล้วเหรอ ยังไม่มีนี่หรอ ไม่มีใครใช้ฮอเลยเหรอวะ
นัดเรียกทีกูจะไปเอาแทง นัดเรียกทีกูจะไปเอาแทง
แป๊บนึงแป๊บนึงรอมันโหลดก่อนดิ ไอสัตว์กูเตรียม อาร์ พี จี มันต้องสามสิบเก้าลูกมึงไปไหนกันหมด
เอาไปอีกลูกไหมเดี๋ยวกูให้
เดี๋ยวก็มีคนเล่นแทงเว้ยเชื่อกู
เออ
ให้มันคนเล่นแทงแล้วเห็นปะมองเห็นแทงปะล่ะ เล็งไปดิ
ตึม มึงเห็นปะเห็นแทงปะ
มองเห็นแทงปะ
นี่คืออะไร
แทงอะรถถังอะ
ไหน
กูปักหมุดกูปักหมุดให้แล้วรถถังอะ
แทง โหสัตว์อยู่ขอบมุมเลยนะ
เห็นปะ
ปีบขอเลเซอร์แถวนี้ดิเดี๋ยวมีคนมา
ตรงไหนดีอะเพื่อน
ตรงไหนก็ได้ที่มันจะไม่โดนอะ
Trap has been deployed.
ยิงใครเนี่ย นัด
Trap has been deployed.
อ่ะเห็นอะไรกูก็ยิงไว้ก่อน
ยิง ยิงแทงไอ้เหี้ย
Trap has been deployed.
กูยังมองไม่เห็นเลยไอ้เหี้ย โอ้ไกลเกินวิสัยมากอะ
นิสัยมึงก็อย่างเงี้ยแหละ
เออแต่ มองไม่เห็นมองเห็นไม่ถึง
มันมองเห็นไม่ถึงเออ
เฮ้ยโดนเจอ
เจอแล้ว
ข้างหลัง
นี่หลังเห็นนี่ไง
โอ้โหเพียบเลยเพื่อนโอ้โห
โอ้
Trap has been deployed.
ระเบิดกูไปแดก
Flight will arrive.
เอาไปดิฝากเอาไปดิไอ้มันบินหนีลงไปแล้วมันบินหนีลง
โอ้โห
ระเบิดกูไปแดก
ไปข้างล่าง
ไหนวะเพื่อน ข้างล่างไหนวะ
มันบินลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกไปนะอย่าเพิ่งออกไปนะ มองไม่เห็นตัว มันอ้อมอีกฝั่งหนึ่งว่าปอ
ไม่เพราะ
อีกฝั่งหนึ่งของเขาอะ
กูมองฝั่ง
โอ๊ยโอ๊ยมีคนยิงกูเฉียวหัวไปทีเดียว
กูมองฝั่งซ้ายอยู่
ใครเล่นซอมบี้อ่ะ
Watch out, zombies incoming.
มันดิไม่ใช่ กู
ฝั่ง ฝั่งขวาฝั่งขวานี่ไงฝั่งขวา
Been deployed.
อ๋อมันอยู่บนเขาลูกนู้น
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเค ออกมาสิลูกออกมาสิลูกเอ้ย sniper ว่ะไอ้เหี้ย
กูเหี้ยเกือบตาย
อู้กูดูดาวเลยว่ะ
กูเล่นตั้งนานกูเพิ่งรู้ว่ากูไม่มี
ไอ้ปอไอ้เหี้ย
เลือดคานมาคานมาคานมา
ปอหลบมาปอปอปอหลบมา
ไม่ไม่กูให้ไอ้จริงชิว เฮ้ยทำไมตายอ่ะ
อ้าวไอ้สัตว์
To the battle.
ทำไมอ่ะ คืออะไรวะ
ไม่ ไม่รู้
แล้วชุบเร็วชุบเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง กูโดนจริงจริงซ้ายซ้ายมีคนจริง
Chip terminal is almost ready.
ซ้ายมี คนจริง
Down
ไอ้เหี้ยซ้าย
ขวา
to the last five.
ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
เรียบร้อยจริง
ขวาก่อนเพื่อน
หมอบหนึ่ง
เฮียเล่นไม่มีพยาบาลไอ้สัตว์
หมอบสอง
มึงโดนซอมบี้รุม
เฮ้ยไอ้เหี้ยซอมบี้ซอมบี้
ทำไมเลือดหมดอ่ะนัด
หมดดิเหี้ย
Get the dog tags and help them return to the battle.
เป็นเหี้ยอะไรฝัด
เฮ้ยมึงยังไม่หิวตัวเองเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ยลุมกูเหรอ
เลือดเหลือหนึ่ง เลือดเหลือหนึ่งนัด
เดี๋ยวดิ หวยที่หายเลย
ถ้ามึงไม่ตายก็เกิดทัน ปล่อยแม่งยิงกันไป มึงคิดว่ามึงจะรอดถึงสามสิบวิวะ
รอดดิ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถถัง
รถถัง
พวกคุย
เฮ้ยมันยิงมามันยิงมามันยิงมึงมามันยิงมึงมา
กูเห็นแล้ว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 
ลบหลังลบหลัง
สิบเอ็ดวิพวกกูเกิดพวกกูเกิดสิบเอ็ดวิ แต่คงช่วยอะไรไม่ได้
เออจะให้กูไปลงไหนอ่ะ
เกิดแล้ววะ
ฮะ
เกิดแล้ว
ให้กูไปลงไหน จะให้กูไปลงไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่มีที่ให้เก็บของด้วยสัตว์
เออ
ลงรถถังแม่งเลยเปล่าเข้าไปอยู่กับแม่งเลยแล้วกูรอดไป
มันมีสองคนอยู่แล้วมันมีเพื่อนมาคนนึง
ใช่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 หลบหลบหลบก่อนหลบก่อน แหมไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูจะเป็นบุคคล
ชิดไม่ให้กูเล็งด้วยนะ
นี่ก็เริ่มกลางลมกลางลมค่อยๆลงค่อยๆลง
เอานี่มึงยังไม่ลงอีกเหรอ
เอากล่องอยู่ในกล่องปะ เอ้าอยู่ไหนอะปี๊บ
กูอยู่หลังมึงอ่ะ
เห็นมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วเห็นกู
เฮ้ยเราลงหลังเราลงหลังมันเราไปข้ามหลังมันไปข้ามหลังมัน จริงมันลุมเพื่อนเราอยู่
Terminal is almost ready.
น็อกหนึ่งเหลือคนหนึ่ง โอ้ยโอ้ยเหี้ย sniper ตรงต้นไม้ยิงหลังมันยิงหลังมัน
เห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ตายแล้ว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 
ยิงหลังมัน ยิงหลัง มัน
Getting close to victory.
เย
ร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเหลืออีกตัวนึง
้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเจ๊เหี้ยอะไรมึงเห็น
ไอ้เฮียอะไรยังไม่หมด ช่วยนายก่อน
เห็นกูไหมเนี่ย
หนึ่งเดี๋ยวเพื่อนกูกำลังเก็บของมันอยู่
ไอ้ porpeep ปี๊บมันเหลืออีกว่าปี๊บ
ไอ้
Safe zone is collapsing.
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมันเหลืออีก
เหี้ยอะไร sniper แม่นขนาดนั้น
เก็บของมาปี๊บเก็บของ ปี๊บเก็บของก่อนกูช่วยนัดก่อน
เออเออเออ
ไอ้เหี้ยไอ้
เอาเฮ้ยไอ้เฮียนะ
หนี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 
เหี้ย
Your teammate has been killed.
ไม่ทัน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ต้องปล่อยนัดแล้ว
เฮ้ยกูไม่มีอะไรเลย
มึงเอา sniper กูไปจริง
เหี้ยเลย
มึงอยู่ไหน
เดี๋ยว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 กูฮิวก่อนอยู่แถวนี้แหละ ตีของอยู่ที่มึงก็แหละกูมีแต่ปืนพก
เฮ้ยมันบินว่ะ จริงเอา sniper ไปกูมี sniper กูโยนตรงกูนะ
กูอยากให้กูใช้ sniper ใช้ปืนพกดีกว่ามั้ง
เอาเนี่ยเก็บไปก่อนเถอะดีกว่าไม่มีอะไร
เฮ้ยขวาขวาเสียงอยู่ขวา
เฮ้ยควันอยู่นี่ควันใครอ่ะนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
โน่นโน่นต้นต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
ไหนวะ
มันหมอบอยู่ป่ะ มันหมอบอยู่ป่ะหลังหินเอ้ยหลัง
ไหนวะ
ทิ้งระวังขวานะ
เฮ้ยกูมีโปรมีโดนบวกจังหวะนี้แหละ
เออไหนโดนนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วซ้ายซ้ายซ้าย
โดนวิ่งแล้วโดนวิ่งแล้ว
ไว้สัตว์
นี่ไง
เฮ้ยแฟต
โอ้โหโอ้ยโอ้ยแฟดแฟด ขวาขวาทิ้งขวามึง
เอาเฮ้ย
เอาปืนพกว่ะ
เอา
ไอ้สัสี
เห้ย
ชนะเฉย
โคตรปั่นเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่เราเก็บสองตัวสุดท้ายด้วยปืนพกเลยนะ
ไอ้เหี้ย
คนเหี้ยเลยปัด
สองตัวสุดท้ายของเรา
ทำไมมัน sniper แม่นขนาดนั้นวะไอ้เหี้ย ไอ้ตัวที่มึงยิง sniper ตัวแรกที่มันยิงกูอะ